สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งเดียและมีนกับเกม Terraria Thorium Mod ใช่ และตอนนี้ที่มันแหลกๆอยู่ผมไม่รู้ไปเพราะอะไร แต่ตอนนี้เพื่อนผมกำลังไปทุบเอ่อ demon เอาตายเยอะให้แร่มันเกิดเยอะๆนะ ใช่ ใช่เราต้องการแร่ใหม่ด่วนๆเลย เพราะตอนนี้เราสู้ใครไม่ได้เลย ผมเดินออกไปข้างนอกแป๊บเดียวตายหมดแล้ว เอาล่ะที่เห็นตอนนี้ก็คือพวกผมกำลังลงเหมืองกันเพื่อหาแร่ใหม่นะ ซึ่งตอนนี้ผมลืมเอาน้ำยา มองเห็นแร่มาเพราะฉะนั้นผมขอกลับไปข้างบนแล้วลงมาข้างล่างใหม่เพื่อขุดแร่แล้วกันนะ เอาเป็นว่าจะตัดรวบรัดเลยแล้วกัน โอเคปะโอเค ถ้าโอเคงั้นก็ขอหาแร่ขอหายาแป๊บนึง เออถ้าถามว่าทำไมผมถึงตัดมาตอนนี้ นั่นก็เพราะว่าผมเผลอเดินผ่านสนามไอ้นี่ที่เรายังไม่เคลียร์กัน นั่นคือ Event Torch God นั่นเอง โอเค อู้ใช้ปุ๊บเปลี่ยนสีอย่างนี้เลยแต่แป๊บนะ เพื่อนผมยังเล่นไม่เสร็จ ผมเล่นเสร็จแล้วแต่เพื่อนยังเล่นไม่เสร็จ โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้ยเออ นั่นมันเจ็บสุดๆไปเลยแหละ เออเอาเป็นว่าไปตัดขุดแร่กันก่อนดีกว่า ปล่อยเพื่อนผมหลบไปก่อน ถึงผมจะฮิวได้แต่มันฮิว มันฮิวแบบ เพื่อนอยู่ไม่นิ่งมันฮิวไม่ได้เข้าใจปะเนี่ยดูดิ ฮิวแทบไม่โดนเลย อ้าวมานาหมดอีก เออ regen mana น้อง อ้าวได้อะได้ยัง น่าจะได้ละ โอเคเอาเป็นว่าไปขุดแร่กันต่อดีกว่า คราฟที่ขุดขั้นหนึ่งโคชิต โอ้โห โอ้ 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 ฮ่าเฮ้ยเก้าสิบเก้าเดทป่าวะเนี่ยตายเยอะเหมือนกันนี่เรา และดูเหมือนเราจะขุดลึกเกินไปเพราะฉะนั้นไปขุดต่อที่ด้านบน ไม่ดีกว่า ไปขุดแร่สามดีกว่า ไปดูว่าแร่พอยังโอ้ย อืม โอเค ดูเหมือนว่าผมจะลงมาลึกไปหน่อยนะ ฮ่า ตายครบหนึ่งร้อยละ ตบมือเลยครับรออะไรแหม่สุดยอดจริงๆเลย เอาเป็นว่าไปคราฟที่ขุดขั้นสามแล้วก็ไอ้ที่ขุดขั้นสามจะเป็นวะไม่แน่ใจแต่ว่าคราฟชุดเกราะก่อนแล้วกันหรืออะไรสักอย่าง ช่างมาแล้วกันเอาว่าคราฟไปเถอะเอาละเราได้ของใหม่มาแล้วเป็นสมุดไหนดูสิอืมเอ่ออืม น่าผิดหวังกว่าที่คิดไว้เนี่ย อันนี้น่าผิดหวังกว่าที่คิดไว้เยอะเลย เอ่อโอเคงั้นงั้นครับ <coughs> เจิม เอ่อที่ผู้คนเห็นอยู่ตอนนี้คือผมกับมีนกำลังเล่นอีเวนต์เอ่อพายุทะเลทรายอยู่นะ ใช่มาฆ่า Sand Element นะ ใช่และตอนนี้เอ่อ ตายกันรัวเลย เอาว่า part นี้เป็น part ฟาร์มแล้วกันเนาะพวกผมไม่น่ามีแรงไปตีบอสละ hard mode มันเอาของมาเยอะมาก โอ้ยจะตายจะตายมีรีบเกิดเลยเพื่อนตูจะไม่ไหวแล้วโอ้ย เอาล่ะตัดมาอีกทีหนึ่งตอนที่ผมเอ่อกับมีนอยู่ที่ เขาเรียกอะไร biome หิมะ ใช่ biome หิมะและผมกำลัง search YouTube ว่าผมควรใส่ชุดเกราะอะไรใน hard mode นะซึ่งเรามาฟาร์ม ice golem ใช่ มีนบอกจะเอาไปทำอะไรสักอย่างและผมต้องเอาไปทำอะไรไหมไม่รู้จำไม่ได้ แต่ที่รู้คือทำไมผมไม่ซื้อ จากตัวขายมันเลยอ๋อใช่ยังยังไม่ได้นี่หว่านี่ไงเด้งขึ้นมาเลยโอ้ย โอเคตัดไปตอนต่อไปเลยแล้วกัน อืมเฮ้ยเดี๋ยวนะก่อนบอสควีนสลามีโอ้บอสโซนน้ำแข็ง แล้วก็บอสไอ้ลูกตานั่นก่อนนะเนี่ยมันเพิ่มบอสมาสองตัวมีนเฮ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้เราไม่พร้อมมีนเราไม่พร้อมไม่นะเพื่อนไม่นะเพื่อน อะไรนะกดผิดอย่างนั้นเหรอฮะ อีกแล้วเหรอวะ หลายรอบแล้วนะเองไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเราไม่พร้อมมีเราเราไม่พร้อม โอเคล่ะเรามาที่นรกกันดีกว่าเพราะอีกวัตถุดิบหนึ่งมัน drop มาจากเอ่อพวกนี้นะหลัง hard mode มันจะให้ทุกตัวในนี่ drop soul ที่เรียกว่า Pride Soul นะ ซึ่งผมต้องเรียกมอนมาให้รุมกระทืบผมตายแล้วก็ได้ soul มาซึ่ง แหม่ น่าจะยาว และผมน่าจะตายเยอะน่าดูและดูทรง เอโย โอ้ เป็นไงผมพูดถูกใช่ไหมบอกแล้วตายเยอะ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลและมาคุยกับคนคนนี้เขาจะขายสองสิ่งที่ผมต้องการก็คือ เอ่อสิ่งนี้กับสิ่งนี้เป็นของสาย healer ใช่ของสาย healer อ่าแล้วมีอะไรบ้าง เอ่อ นั่นแหละเอาเป็นว่าเขาขายสอง healer เพราะฉะนั้น <coughs> ซื้อของเสร็จแล้วผมจะไป craft ของต่อละ โอเคนี่ก็ฟาร์มมานานแล้วมาลองของกันหน่อยดีกว่าอันนี้ของซื้อ อ่ะฮะของซื้ออืม ไม่ได้ดีขนาดนั้นใช่ projectile เออไม่ใช่ homing ด้วยมั้งถ้าให้เดา อืม สมุดน่าจะดีกว่า อันนี้โอเค ยังเหมือนเดิม ก็น่าอืม มีอะไรมาวะ ไม่น่ามีละเพราะไอ้คาถาที่คราฟมามันเป็นคาถาฮิว ใช่ป่าวะ น่าจะใช่แหละ อ่ะฟาร์มต่อสินะ <laughs> ถ้าถามว่าทำไมผมมาตี Eye of Cthulhu แล้วก็ เอิ่ม <laughs> ตังหมด และดูเหมือนมานากูจะหมด โอ้ชิตแหลกโอ้ย เฮ้ยโย ตู homing ไม่พอตูเสียเลือดในการใช้ด้วยเว้ยเว้ย โย่ฉันมาฟาร์มตัง ไม่ได้จะมาตายฟรีน้อง โอเค ดีที่มันยังหิวเลือดให้หน่อย เฮ้ย ฟาร์มตังยาวๆครับ ผมได้มาแล้วสมุดสองเล่มใหม่โอ้ยกว่าจะได้ของใหม่ อ่าโอเค เฮ้ย เฮ้ยของใหม่ใช้ได้เนี่ยตีเอโอแถมตี Holy Flame ด้วยโอ้เจ๋งแล้วเนี่ย อันนี้ใช้ Cursed Flame โอ้ เอ้ยยิงแบบทะลุใช้ได้ใช้ได้ damage ก็น่าจะแรงด้วยนะ โอเคโอเค ของ hard mode มีประมาณนี้ ยังเจ๋ง แหมสุดยอดจริงๆเลย ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมพูดไปครั้งที่อะไหรแล้วแต่ใช่ ผมมาฟาร์มอีกแล้ว ครั้งนี้ผมต้องการ Dark Shard นะและตอนนี้เป็นไรไม่รู้โคตร lag เลย โอ้ โอเคผมรู้แล้วเพราะอะไร เอาเป็นว่า ครับ โอเคตอนนี้ accessory ของผมก็มี อู้ Dark Gaze เพิ่มขึ้นมาและดูเหมือนมันจะเปลี่ยนพลังศักดิ์สิทธิ์ ของผมให้เป็นพลังคำสาปโอ้ Dark Flame พระเจ้าได้ทอดทิ้งเราไปแล้ว เราได้ทอดทิ้งพระเจ้าและพระเจ้าได้ทอดทิ้งเราไปแล้วตอนนี้เรา เราได้พลังความมืดไปแล้วโอ้ Jesus โอ้รู้สึกเหนื่อยเหลือเกินจากฟาร์มมาหลายชั่วโมง นายทำอะไรอยู่เนี่ยเขาดูหน่อยสิโอ้ shit อะไรวะเนี่ย อุกกาบาตเหรอ โอ้อุกกาบาตโอเค โอ้ไม่โอเคอะเจ็บเจ็บเจ็บ โย่สวัสดีตอนกลางคืนและสวัสดี Blood Moon ถ้าถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็น Blood Moon เพราะ ตัวนี้จะขายชุดเกราะใช่ตัวนี้ป่ะ โอเคน่าจะใช่แหละ นี่ไง มันขายชุดเกราะ กับสายผมมาซึ่ง โอ้ ใส่ทีเป็นพ่อมดมืดเลย ดูทรง สุดยอดเจ๋ง เนี่ยลองเอาชุดออกเนี่ยพอมาจากความมืดไม่ใช่นักบวชนักบวชนักบวชต้องสาปหรือเออช่างมาเถอะขี้เกียจนึก แล้วอันนั้นอะไรมีนตกปลาเหรอ โยโยโย่ หืม อือหืออือหืออือหือ ก็ไปเราต้องฟาร์มใน Blood Moon ด้วยใช่ไหม ถ้าเราต้องฟาร์มใน Blood Moon ด้วยแปลว่าเราต้องตกปลาด้วย แล้ว ไม่ใช่ตัวที่ต้องการเราต้องการหอยโนติลุส ใช่ ทำไมรู้สึกว่ามันได้ยากจัง โอ้ตกปลา gaming เออ โอ้นี่ไงหอยนอติลุส จีส ตีมัน โอเคเปลี่ยนเซตแล้วก็ไหนดูซิ damage อืม แรงสัตว์ใจใช้ได้เลย น่าจะใช้ได้ดีกับตอน Blood Moon นะ เออมีอะไรครับได้อีกไหมว่า ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง มั้งนะไม่รู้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  นี่นี่ผมว่าแล้วไม่ต้องมีนี่เพิ่ม max ไอ้นี่เพิ่ม max ของเวลาเป่าเนี่ยไอ้ข้างล่างเนี่ย เพิ่ม เพิ่มอีก เพิ่มอีก ตันยัง ตันยังวะ ยังไม่ตัน ตันยังตันแล้วโอเค โอเคสรุปในวันนี้นะครับเราก็ได้ของมาหลายอย่างเลย รวมถึงชุดผมด้วยนี่ ชุดผมมีเอฟเฟกต์ติดหลังเลยนะ เห็นเอฟเฟกต์ด้านหลังไหมด้านหลังเนี่ยด้านหลัง มันคือการเก็บ stack เว้ยพอเก็บ stack เสร็จปุ๊บแล้วพอกด ปุ่มที่ตั้งค่าไว้มันจะปล่อยออกไปเป็น projectile แบบ homing ถือว่าเท่ใช้ได้เลยล่ะ นั่นแหละความสามารถเซตมีแค่นั้นเลย เออฮะ ของเราก็ เนี่ย เก็บเก็บเก็บ stack กันเก็บ stack เต็มยังวะได้เต็มละ เอ่อ อ่าแล้วก็มีอันนี้นี่อันนี้เป็นของ เอ๊ะ เดี๋ยว เออเออช่างมันเอาไปว่าไอ้ได้อันนี้มานี่ได้ Holy Light ที่ตอนนี้ไม่ Holy แล้ว แล้วก็ Curse Flame อืม อ่าอันนี้ไอฮิวไม่เกี่ยว อันนี้เสกเมฆแล้วมันจะทำ damage ไม่พอแล้วก็ฮิวให้ด้วย ถ้า player ลงไปใต้ล่างมันจะฮิวให้ แต่ถ้าเป็นมอนจะโดน damage อ่า อันนี้กีตาร์ที่ได้มาตอน Blood Moon นะของสายบาส ไม่ homing ใช่ ไม่ homing ส่วนอันนี้ของสายบ้านใหม่ มีไหมวะ มี มีสองสายแป๊บนึง อ่า มีอันนี้ด้วย อันนี้ต้องกดคลิกเป็นของบัตรมูล ใช่ไหมวะ ลืมละ น่าจะใช่ น่าจะใช่ มีไหม เออ น่าจะไม่มีแล้ว ของเราไม่มีแล้ว เหลือของมีน เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ ใช่ เฮ้ย คาถานี้ คาถานี้ไม่รู้ใช้ไง ช่างมันแล้วกัน อ่ะ มีนลองเลย เดี๋ยวอยู่ห่างๆ อันนี้คาถาอุกกาบาต ยิงอุกกาบาต แล้วก็ยิงดวงดาวได้ ใช่ไหม เอ้ย ไม่ มันของซัมมอนนี่หว่า โทษ แต่อันนี้ของบัตรมูลแน่นอน ของบัตรมูลชัวร์ๆ อืม แล้วก็มีไอ้นู่นด้วย อันนี้เซนทรี่เหรอ เชียเย่ อ้าวเรื่อง แล้วมีไหม อะไรวะเนี่ย ลำแสงพิฆาตดวงตา โอ้โห โห ดู damage ที่เด้ง อันนี้อะไรวะ ดูกระปุกกระปิกสุดๆเลย เฮ้ย แล้วก็มี มีเสาไฟด้วย เฮ้ย อันนี้ตอนบาดมูใช้ได้โคตรดีอ่ะ อืม ดีจริงๆนะ เชื่อเลย เพราะ <laughs> เพราะตอนใกล้ตายหลบหลังกำแพงเอา นั่นเลยดีไม่ใช่อะไร โอเค มา หมดแล้วใช่ไหม หรือยังไม่หมด มามา มา มา โอเค ถ้าหมดแล้วก็ จบคลิป
กดไลค์ กดแชร์ ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ